พระอารามหลวง ประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
และเรียนเชิญทุกท่านให้ความกรุณายืนขึ้นครับ
เนื่องในมหามงคลสมัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้าพระพุทธเจ้า นายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยข้าราชการทุกฝ่าย และพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดลำปางทุกหมู่เหล่า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศเฉลิมพระเกียรติคุณ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ต่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอมหิทธานุภาพแห่งพระองค์ ผู้ทรงอภิรักษ์ชาติไทย จงสถิตเสถียรสถาพรยิ่งยืนนาน และขอพระบุญญาธิการ ทรงปกเกศคุ้มเกล้าพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า
นรพันตัตเตปทักขิเน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติโชติรโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต